ขอให้สมหวังนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดน สู้ๆในพวกเราจริงใจแม่จ้า โอ้ย
สมใจชมลมบยานผัวอำเภอลำปลายมาศ
ผู้ใดบ่อยากหัว
นาห้านมานี่ผู้ใดลอยผัวมาฟังลำยกมือสูงสูงแน่
คือว่าผัวมานำ มูเจ้าเนี่ยไปใส่มาใส่ผัวไปน้ำเนี่ยแม่ฮักครอบครัวคือจะข่อยได้แม่ สถาบันครอบครัวต้องมาอันดับหนึ่ง มูเจ้าหูจักบ่ เขาเป็นคนฮักครอบครัวที่สุดแล้ว เอา ไปยืนยิ้มอีหยังนอกบาดเลย
คือมักคักมักแน่แต่มักเบารุ่นน้อง
เพลง
เพลงจะไหนจังใส่ใส่อารมณ์ครับแท้
มันไหล
ใส่หนาเวทีผู้ใดมักเบารุ่นน้องยกมือสูงสูงแน่
โอ้ย
เดี๋ยว
แม่นเบิร์ดอะไร
บัดนี้ผัวมูเจ้าเฮ็ดจังไหนอยู่บัดนี่
ผัวข้าเจ้า
ปา ดคันเนี้ยข่อยเป็นนิสัยจังซี่ข่อยเตะการข้อเลยได้ข่อยสิบอกไง
เตะมาโหลดเตะคอยกระลบปุ๊บ บ่ได้ยากเด้ โอ้ยผู้ใดจะไปยืนในประท้วเตะปะนั่นเนาะเตะปุ๊บกระลบปุ๊บโหลดตัวเนาะ แม่นบอสันแม่
หลบขยุมันบ่เตะข่อยคืน
นี่ ที่จะมาทำแบบนี้ไม่ได้มันอายผู้คน
กี่วันแล้วไม่ได้เจอกัน
ที่ คนบุรีรัมย์ลำปลายมาศเขารอพี่จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้น่ะ
มัน
เนาะ
ต้องทำแบบไหน โอ้ยจะไม่มาหยอกไอ้คนเบิ่งขัดเนี่ยสัสโอ้มือสวยๆในคะแนนอรดีเนี่ยมันนี้เป็นคอนเสิร์ตพิเศษนะครับจากคณะเจ้าภาพคนใดมาเติมเต็มความสุขหนาหานหนาเวที
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ